ทักทายกันหน่อยทำอะไรอยู่แดกเหล้าเขานาลี รายงานตัวนะฮะคุณสมหมายนะฮะบุปผาเตนะฮะ คุณวิไลลักษณ์ครับสวัสดีครับนี่หายไปนานเลยนะฮะ ช่วงนี้ขออนุญาตเปิดเพลงไทยเปิดหัวกันนะฮะงานจากดีเจดมรีมิกครับให้ผมมาเปิดเพลงเคยพังโคนคนหนองคายฮะสวัสดีฮะ
ไปเที่ยวก็บอก
ไปเงียนที่เดียวกับพี่นี่แหละ
มีสาวบ่ฮู้บ่โสดคงบอก
ช่วงนี้ไม่ได้เงียนที่ไหนเลยฮะ
มีสมาร์ทโฟนก็ใส่บอก
สวัสดีนะฮะคุณเชยพังโคนนะฮะ
ราคาบ่แม่น
สวัสดีคุณพี่ตะวันผับไทยสองนะฮะเสียงดีแต่ภาพไม่ชัดฮะ
กันบูเฟซบุ๊ก
ไปที่เน็ตพี่หรือเปล่า
อยู่แห่งเล่นแห่งพ่อรู้คู่แห่งพ่อแห่ง
หรือว่าเน็ตผม
เก่า ต่างบ่รู้ตัวน้องคนกันฟ้าเห็นว่าบ่
เดี๋ยวพาไปกินชาบูฮะสามสิบห้าคนที่เข้ามาใหม่ฮะ
ให้น้อง จมแรงจมเศร้านี่สิลี
แชมป์งานแชมป์ออดิโออุ้มผางจังหวัดตากครับ
จะบาดแน่นะ ละแม่นว่าคนที่เป็นเนื้อคู่อีหลีตอนนี้เพิ่นอยู่ใส่ กามเทบอกที สุขใส่กันคือจังไก่ตีโลดได้บอกอยากมีคนเคียงคู่ควงแขนไปกินชาบูไปใส่ก็ใส่เสื้อคู่บอกเพิ่นในหูเนี่ยท้อกันเพิ่นก็
เย้
กันสกิดเพิ่นแน่ได้บอก
สวัสดีคุณพงษ์ซากุระครับ
โพดหน้าวอว่าโอ้
แล้วก็ทีมงาน ช่างตู่ฮะช่างตู่การช่างช่างเหล็กด้วยพิษโลกนี่ชัดเจนนะฮะ
ก็ดี
สงกรานต์ปีนี้ได้จะได้เล่นพิษโลกไหมฮะพี่ <laughs> ของานกันข้ามปีไว้ก่อนนะ อย่าลืมนะฮะนึกถึงงานเปิดเพลงข้างในติดต่อดีเจโอมได้ครับรวมไปถึงงานอัดเสียงโฆษณาแผ่นโปรโมทสินค้าผลิตภัณฑ์ต่างๆครับ ราคาไม่แพง เย้ แล้วก็สวัสดีคุณเบนซ์ยูเทิร์นนะฮะชอบแดนไทยทำนองนี้ฮะ จัดแผ่นให้เท่าไหร่ เดี๋ยวคุณเบนซ์ครับทักมาที่ช่องแชทดีเจโอมครับเดี๋ยวผมไปตอบครับพี่ พูดออกอากาศตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวโดนตัดราคา <laughs> สนใจทักมาฮะเดี๋ยวแจ้งรายละเอียดครับคุณเบนซ์ครับ
ที่ห้องหัวใจอายว่างโปรดเปิดตรงกลางมาเป็นคู่นอนได้บ่สิบ่ให้
เอาเบียร์เอาเหล้ามาตั้งเลยฮะแล้วเปิดเพลงฟังกับผมฮะ
น้องสู้มือเศร้าคำสิเหตุการณ์บาลกรนอนทุกวันจนเจ้าพ่อใจเอ้ยย่อเข้าลากด้วยก็เฮ็ดได้สู้แล้ว
ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์ครับ
มาโลด
เที่ยวงานมหกรรมรถเกี่ยวข้าว
อยากให้เจ้าซับ
ไทยกำแพงเพชรนะฮะ
ที่ส่งมาตอน
มีดีเจเลี้ยงครับพี่
ใจบ่ไหว
สวัสดีคุณภูนปากน้ำทะเลซิ่งครับ
เนื้อกูก็จะสิ
จัดใช่ไหมพี่ตู่
อยากมีคนเคียงคู่ควงแขนไปกินชาบูไปใส่ก็ใส่เสื้อคู่บอกเพิ่นในหูแน่
เฮ้เฮ้
ท้อกันเพิ่
Come on baby you go
นก็เหงาคือกันสกิดเพิ่นแน่ได้บ่ให้เพิ่นมาโพดหน้าวอว่าโอว่าโอละนอ ตอนนั้นอยู่ที่ไสพอเป็นบ่โสดกระดอกกระดี
เจ็บใจโดนย้อนที่คนมาตัวใจพอมีภัยถือใจมาหลายปี ทั้งยานเจ็บยานเหงาย่านว่าเขามาหลอกกิน
โยกกันไปเรื่อยๆครับเสียออดคนบ้าพลังด้วยฮะหวัดดีคุณพี่อนุวัฒน์นะฮะสีสันงามครับ
เจ็บ ใจ
ความรักไม่ใช่แค่กระดาษนะฮะที่จะฉีกขาดตอนไหนก็ได้
บัดพ่อ
ถ้าโดนเลียแล้วฮะ
อายตาสอน
หวัดดีทีมงานปองเฮดเดอร์มิวสิกครับผม
เป็นแฟนละเด้
ไม่ได้ไปม็อบเหรอฮะ ส่งกำลังใจไปแทนได้ไหมฮะ
มานานรู้สึก แล้วรองหัวใจมีเมียหรือบ่มีจังใดน้อง
<laughs> แค่ไลฟ์สดนี่
ได้
พยายามจะไปพูดการเมืองฮะ
สิเอาให้
วันที่ยี่สิบเอ็ดฮะปูพงศิษฐ์ครับโอ้โห แล้วดีเจโอไปวันไหนครับพี่
ยกข้อตีหัวละเอาผัวเข้าบ้านน้องบ่ได้ยานคนมองบ่ดีเกิดมาสาเดียวให้ได้อายผู้นี้
เยี่ยม
มีแห้งแล้วยกข้อตีเขาละเอาอายเป็นผัวน้องพร้อมเสียตัวเมื่อบุญแอวอายอยากได้ยังเสีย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 ยอม
ใช่ไหม กดแชร์ด้วยนะฮะทุกท่านด้วยนะฮะต้อนรับหนุ่มหล่อสาวสวยฮะ
ผู้ชายคนนี้
Here we go ยะ
จมหมดละ
สวัสดีพี่ส้มด้วย
บอกเป่าหมดละ
ทีมงานโมลำโพงบ้านนี่ฮะ
คาถาแม่หมอสั่งสะกด
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ออสด้วยฮะ
ใจตะโกน
สวัสดีพี่วุฒินครบาลครับสวัสดีทักทายเซโลฮะ
นี่น้องสนองให้ลงแต่น้องผู้เดียวให้มีแต่น้องผู้เดียวให้ฮักแต่น้องผู้เดียวฮักน้องผู้เดียว
เปิดลิงก์ใส่รถยนต์นะฮะเครื่องเสียงบ้านเครื่องเสียงติดยนต์ครับ ดันมาดันมา สิบแปดนาฬิกาห้าสิบห้านาที ยังหัวค่ำอยู่เลย ทีมงานซิกซาวพิโลกด้วย หวัดดีพี่โม่ด้วยฮะช่างโม่ดอกโตซาวด้วยฮะ
คนมาตัวใจ
ศรีราชาชลบุรีครับพี่หวัดดีพี่ชายด้วย
ใจมาหลายปี ทั้ง
ขอหรือยังฮะกดแชร์ให้ผมด้วยนะพี่
ว่าเขามา
หวัดดีพี่บี้วิโก้ลมศักดิ์ครับผมสวัสดีฮะจวดครับผมหวัดดีพี่เป้งชอเชิดด้วยเซโลฮะ
ใจ
ใครแชร์ขอให้ร่ำให้รวยได้เงินทองไหลมาเทมา
พ่ออายผู้สายตาอ่อนแลนอยาก
เยี่ยม ใครไม่แชร์ขอให้อยู่เหมือนเดิมนะฮะ
ใจ
<laughs>
ของขาดมานานรู้สึกอยาก
เดี๋ยววันที่สิบหกถูกหวยฮะ
ใจ มีเมียหรือบ่มีจังใดน้องก็อยากได้ สิเอาให้ได้เด้อคนคนนี้
ใช่มา หวัดดีครับผมพี่แป้งด้วย สายย่อจัดหนักความเร็วฮะ ดีเจหน้าเฮียแต่เลียโคตรเก่งครับดีเจโอมเพชรบูรณ์สนใจงานเปิดเพลงงานอัดแผ่นโฆษณาแผ่นโปรโมทเพลงแดนซ์สนุกสนุกจัดให้คุณได้ครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดหัวใจ Subscribe ที่ช่อง YouTube ดีเจโอมด้วยนะฮะฝากไว้ด้วยฮะ สวัสดีทีมงานแดงขาวเดียวครับสวัสดีขอรับ ทักทายด้วยพี่แดงด้วยฮะ ใส่มาแบบยับๆครับสวัสดีคุณบอยซ่าแลมโบด้วยคุณพี่สวรรค์วงคลเดี๋ยว พี่เต้ยพี่เต้ยทักทายฮะ ทีมงานป๋าเกณฑ์ ทักทายกันหน่อยครับสวัสดีพี่ตู้คลองเตยด้วยฮะ หิวเหล้า แหมหิวเหมือนกันครับพี่ ช่วงนี้กินทุกวันเลยฮะแสบท้องแสบไส้ฮะ เย้ เฮ้ยกดแชร์ด้วยนะพี่ ทีมงานกะทิสดกอเตอร์ซาวด์ด้วยนะฮะ อย่าลืมนะครับวันที่ยี่สิบสามนี้นะฮะเชิญชวนนะครับในช่วงประมาณสักสิบโมงนะฮะ ไปร่วมนะฮะ งานเปิดร้านใหม่แล้วก็ขึ้นบ้านใหม่กับทีมงานกะทิสดออโต้ซาวด์ด้วย นะครับไม่ว่าจะเป็นโอ้โหหลากหลายธุรกิจเหลือเกินนะฮะติดฟิล์มกรองแสงทำเครื่องเสียงรถยนต์คาคงคาแคร์เดี๋ยวไปเปิดร้านใหม่ใหญ่กว่าเก่ากับทีมงานกะทิสดออโต้ซาวด์เรียนเชิญทุกๆทีมงานเลยนะฮะที่ อ่า <laughs> เพลงจบ เพลงจบก่อน เรียนเชิญทุกๆทีมงานนะฮะเอารถเครื่องเสียงไปโชว์กันมีโคโยตี้มากมายแล้วมีรางรถด้วย เพลงจบเมื่อกี้ สวัสดีคุณนุครับแผ่นดินไหวในใจน้องครับ สวัสดีนะฮะทีมงานกะทิสดออโต้ซาวด์ด้วยนะฮะพี่ชายด้วย อย่าลืมฮะเจอกันได้ทักทายกันได้อย่าลืมนะครับงานบุญใหญ่จัดยิ่งใหญ่ครับกับทีมงานกะทิสดออโต้ซาวด์วังสะพุงนะฮะ เฮ้เฮ้ ว้าว Are you ready? สวัสดีทีมงานโยกสาววินัยแนนครับ สวัสดีฮะสมุทรปราการใช่ไหมพี่ นักนวงเร้าใจฮะ สวัสดีคุณบอมด้วยขอหมอลำแน่จัดไป เย้ มาแล้วกดแชร์นะฮะหนึ่งแชร์คือกำลังใจที่หน้าเฟซของทุกท่านครับ ทักทายเซโลฮะ อะไรนะฮะงาน งานอะไรนะบอม สุหล่อคนบ้านโพคุณสุนทรสิริโฉมนะฮะหวัดดีฮะความเงียน เงียนกันทุกวี่ทุกวันเลยนะฮะไม่หยุดไม่หย่อนนะฮะ เล่นกลางแดดนะฮะทดสอบความเหนียวของลำโพง ยี่สิบสามนี้งานยิ่งใหญ่นะฮะในช่วงกลางวันนะฮะ จากแบบยาวๆกับทีมงานกะทิสดอัลตราซาวด์นะครับฝากด้วยทุกๆทีมงาน เหล้าเบียร์เพียบ โคโยตี้เพียบ เอากลางวันแดดร้อนๆเลยนะพี่เท่ <laughs> โคโยตี้นี่แหม พี่ถ้าจัดกลางวันนี้เราเรา เราจับนมโคไม่ได้นะฮะพี่ คนเห็นเยอะฮะ <laughs> กดแชร์ด้วยนะครับ ใครแชร์ขอให้ร่ำรวยเงินทองนะฮะ ยี่สิบสามนะครับเจอกันที่วังสะพุงครับ ยี่สิบสี่นะฮะคนรักโชว์เครื่องเสียงฟรีบรรยากาศลมเย็นๆนะฮะที่เขาค้อเพชรบูรณ์ด้วยนะฮะ ยี่สิบสี่โชว์ฟรีไม่มีชาร์จด้วยฝากไว้ด้วยนะฮะ กับทีมงาน นายคลับนะฮะโดยคุณพี่ชานนท์ฮะ นะฮะยี่สิบสามเราเจอกันที่วังสะพุงยี่สิบสี่เราเจอเขาค้อฮะ สองวันนี้โชว์ฟรีฮะใครมีเครื่องเสียงแรงๆนะฮะรถเก๋งรถกระบะจะเล็กจะใหญ่จะกลางปีกมาเลย นะฮะจัดมาเลยฮะ เสียงมาหวัดดีแปดต้นหกล้อโฟม ไอ้ยะ สวัสดียามค่ำคืนครับผมสวัสดีครับพี่ หนึ่งแชร์คือกำลังใจฮะหนึ่งไลฟ์สดนะฮะ ที่หน้าเฟซของทุกท่านมีกลุ่มลงกลุ่มด้วยสิบกลุ่มสิบแชร์ใครแชร์ร่ำรวยนะฮะ สีสันกลางพุธกลางสัปดาห์ครับ เชีย สายย่อเบรกมิกครับมีเพลงต่อเพลงกันสดๆกับดีเจโอมครับดีเจหน้าเฮียตะเลียโคตรเก่งฮะ หนุ่มหล่อนิสัยดีจากเมืองมะขามหวานเพชรบูรณ์ครับ สนุกสนใจงานเปิดเพลงงานอัดเสียงโฆษณาราคาไม่แพงนะฮะ ทักหาได้ Facebook นี้การันวงคำวงเล็บดีเจโอมเพชรบูรณ์ภาษาไทยครับ
ดีเจโอมเพชรบูรณ์ดีเจหน้าเหี้ยแต่เลียโคตรเก่ง ดีเจโอมเพชร
ไปกดอะไรเนี่ยมือเนี่ย มือสั่นไม่ได้กินเหล้าที่กดผิดกดถูกนะฮะ แชร์แล้วนะฮะบอกหวยด้วยคุณสุนทร สวัสดีฮะ สี่สี่สี่อยากสี่โทรมา อย่าบอกว่าช่วงนี้ไม่ได้สีอะไรเลยเลย Yeah. ไปเรื่อยๆยาวๆสี่สิบนาทีไม่มีเบรกครับ สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีอาจารย์จักรด้วยฮะสวัสดีคุณพี่เจนนี่นะฮะ แอล บี ฮะ กินน้ำก่อนคอแห้ง ตอนไหนจะได้ไปทริปด้วยกันเนี่ย สวัสดีพี่ต้อมทางหลวงซิ่งนะฮะไม่เห็นหน้านานเลยยังหล่อเหมือนเดิมเลยฮะโอ้ยขอบคุณพี่วุฒิด้วยฮะอ้าว เพลงจบไปฮะได้ดูครับพี่ เอาเพลงนี้หน่อยเห็นดีเจอาเปียวเปิดแล้วมีคนเต้นฮะ ดีเจอาเปียวอาจจะนมใหญ่ฮะแต่ดีเจโอมนี่หำใหญ่ฮะพี่ <laughs> สวัสดีพี่ต้อมฮะ แชร์หน่อย ไลฟ์สดนะฮะอ่านคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์นะครับอยากโฆษณาอะไรติดต่อได้เลยหน้าเฟซ โฆษณาฟรีครับเดี๋ยวอ่านให้ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง แปด เก้า เก้าครับ ไข่นกกระจอกเทศอยู่ ดูเลยมาโอ้ย วางตรงกันสักทีสวัสดีคุณพี่ทวีโชคจันทร์ศรีครับ ทำท่าอะไรของมึงโอม ขอลิ้นหน่อย ทำงานเลยเหรอพี่ สวัสดีทีมงานเบาะหนังรถยนต์ประดับยนต์ด้วยนะครับต้อนรับด้วยเข้าสู่ไลฟ์สดดีเจโอมกดแชร์ด้วยนะฮะคุณที่รักทั้งหลายช่วยกันมาหาแดกด้วยนะฮะ Everybody สวัสดีคุณพี่อำนาจฤทธิเดชครับ พลางชื่อหน่อยโอ้พี่ยงโอ้พี่ยง พี่ยงขาขออมไข่เลียไข่หน่อยครับพี่ยงอ้าวยาว ใส่หัวไปหันตูดมาครับพี่ <laughs> อะไรเนี่ยพี่ สวัสดีคุณพี่อภิสิทธิ์ชัยสงครามครับหวัดดีสุดหล่ออ้าวมาแล้วมาแล้ว อ่านผิดอ่านถูกครับหวัดดีครับทักทายครับคุณพี่อำนาจเนี่ย กูเปิดเพลงอะไรวะเนี่ย มีเปิดเพลงผิดด้วยขออภัยด้วย <laughs>